สุดเศร้าสงกรานต์ เตชะณรงค์กราบชายคนนี้ ครั้งสุดท้ายสุดอาลัยสงกรานต์เดินทางไปร่วมส่งพี่ชายคนสำคัญเป็นครั้งสุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าและสะเทือนใจเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องของการจากไปของนายตำรวจที่กำลังเป็นที่จับตามองของประชาชนคนไทยอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นที่รู้จักของเหล่าคนบันเทิง รวมไปถึงหนุ่มสงกรานต์ที่เป็นพี่ที่รักและเคารพ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจ ที่ล่าสุดนักธุรกิจหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์ได้สวมเครื่องแบบเพื่อไปส่งผู้กำกับเบิ้มเป็นครั้งสุดท้าย หลังก่อนหน้านี้หนุ่มสงกรานต์ได้โพสต์ไว้อาลัยว่าขอให้ลูกพี่ไปสู่สุคติครับ ขอบพระคุณพี่มากครับ ที่คอยให้โอกาสน้องและให้ความเมตตาตลอดเวลา เป็นเกียรติมากที่ได้รู้จักพี่